ดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมหลังจากที่ผมลง โน้ตกลองชุด1สคริปต์เลยของพี่มนต์แคนแก่นคูณลงไปนะครับผมก็มีเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยน่าสนใจมากๆนะเป็นลูกจบชื่อเพลงว่ามานอนนาเด้อนะครับผมลูกจบเนี่ยโอ้โหแบบเท่มากๆเลยนะครับผมซึ่งฟังผ่านๆแล้วมันจะดูแบบ ยากซับซ้อนมากแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนตีลูกจบของเพลงมานอนนาเด้อกันนะครับผมลูกจบของเพลงมานอนนาเด้อนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมจะ ถ้าเราเล่นต่อกันเนี่ยมันจะเป็นคาเบ็ด2ชั้นธรรมดาเลยก็คือ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a อย่างนี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนใบนะครับผมเปลี่ยนใบโดยเริ่มจากนะครับผม ลงที่ฉาบก่อนนะครับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a เราลองตีเร็วขึ้นมา อีกนิดหนึ่ง 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a ประมาณนี้ลองตีเร็วขึ้น ประมาณนี้นะครับผมลองเข้าเพลงนะครับผม ลองเข้าเพลงตียาวๆมาท่อนจบนะครับดิสโก้มาแล้วก็เข้าท่อนจบนี้นะ ไปลองฝึกตีดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามผมไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ